ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไหนนะครับผมลูกค้า
ครัวแม่ลา
ร้านนี้เขาบอกว่าปูนะครับอร่อยมาก วันนี้เรามากับ แม่บ้าน MT นะครับน้องหมวยนะครับ เยี่ยมดิเยี่ยม เยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมก่อน
เพจ้า
เยี่ยมนี่ <laughs> ไข่เจียวปูครับ ร้อน <laughs> ร้อน เยี่ยมดิเยี่ยมไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยครับ อร่อยมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
อันนี้คือไข่เจียวอะไรลูกที่เอ็มดีกินเนี่ยไข่เจียวอะไรครับ
ไข่เจียวปู
กรอบไหมครับกรอบกรึบเลยไหม
กรอบ น้ำแข็งกรอบมากเลยครับ กรอบมาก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 บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะครับวันนี้
ไปเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย